หลายใจมาก
ไม่จริงเลย
มีนหมดใจ
ไม่จริงน้องมีเออน้องมีมี่
ไอ้อย่างก็มีนหมดใจ
ไม่มีไม่มีน้องมีนอะไรทั้งนั้นแหละ
ภาพยังติดในหัวตอนสาวเปิดไอจีให้ดูเวฟเลียจอพี่เวฟ
น้องมีมี่เชื่อ
เบิ่มเบิ่ม
น้องมีมี่เชื่อ
ห้าร้อยซีซี
น้องมีมี่ฟังพี่ก่อนน้องมีมี่เชื่อเหรอวะ
หนูไม่ฟังแล้วหนูไม่อยากฟังเหตุผลอะไรของพี่แล้วอะอะไรอะไรก็น้องมีนน้องเจนนี่
น้องเจนนี่ไหนไม่มี ไม่มีน้องเจนนี่เลยค่ะน้องมีมี่
ไผมันเป็นไผ
ไม่มีน้องเจนนี่เลย
เจนนี่ก็เด็ดนะครับ
ไอ้แชทมึงหยุดดิมันมีใครอย่างไททันนี่น้องชอบ
ไม่ดู
รีวาย
ไม่ดู
มิคาสะอย่างงี้
ไม่
น้องดูวันพีซไหม
หนูไม่ดู
แล้วยังเรียนกฎหมายอย่างเงี้ยยากไหม
เดี๋ยวออกละ เต้นเหมือนที่เต้นให้น้องฝนดูเลยครับ
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้ว
ฝนคือใคร
ไม่มีเลยค่ะไม่มีค่ะ
ฝนคือใคร
ไม่มี
หนูถามว่าฝนคือใครพี่เวฟ
และสาวที่เพิ่งคุยไปเมื่อกี้
เห็นปะ ทำไมต้องโกหกกันตั้งแต่คำแรกด้วยอะถ้าไม่ถามจี้ก็จะไม่ตอบใช่ไหม
ขอโทษค่ะ พี่ตามหาคนอย่างน้องมี่มาตลอดปีหกหกหกเจ็ดหกแปดเลยนะ
บ้า
จริงๆคนอย่างเงี้ย
คนยังไงคะ
คนแบบน้องมี่นี่น้องมีมี่นี่แหละ
ประสาทไง
หนูหนูเป็นยังไงอะ
น่ารักกรุบกรีบ
แล้วคนอื่นไม่น่ารักไง
คนอื่นก็น่ารักแต่ว่าแต่ละคนมีสเฮ้ยเอ้ยไม่ไม่ใช่แบบคนอื่นนะคนอื่นมีแฟนแล้วแต่น้องมีมี่ยังไม่มีแฟน
อ่ะ อ่ะ แล้วที่พี่ไปถ่ายกับเขาอะ
พี่ว่าปลอมทั้งนั้นเลยปลอมทั้งนั้น
ไม่เชื่อหนูใจเจ็บ
เดี๋ยวพี่กดลบตอนนี้เลยไหมล่ะ
ไม่เจ็บอ่ะ
พี่กดลบตอนนี้เลยไหม
ไม่อ่ะหนู มันแก้ไม่ได้แล้วอ่ะ
แกได้เดี๋ยวพี่กดลบคลิปตอนนี้เลย
อะไรอะคอมเมนต์เว็บพูดแบบนี้กี่คนแล้วอะ
พี่เวฟ
อย่าไปฟังนะคนดูอ่ะชอบโกหกพี่ตลอดเลย
หนูอุตส่าห์รู้สึกดีอ่ะ
คนดูชอบยุยงให้พี่บ้านแตกตลอดน้องมิมี่
หนูเจ็บ
น้องมิมี่ต้องเชื่อใจพี่
หนูไม่ไว้ใจพี่เล่า
น้องมิมี่
<laughs>
งั้นเราเลิกกันเถอะค่ะน้องมิมี่
ได้
เราคบกันมาเกือบชั่วโมงหนึ่งน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย
คนที่เราก็พูดแบบนี้
ไม่จริงแชทอุ้ยน้ำลายกระเด็นเดี๋ยว <laughs> น้ำลายกูรั่วหรอวะ แชทแชท
อะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พูดอีกแบบ
แชท
โอ๊ย
แชทเงียบก่อนดิ
พี่เวฟ
แชทเงียบก่อนดิแชทแชทเงียบก่อนดิแชทแชทเงียบก่อนดิแชท
พูดแบบนี้ทุกคนครั้งก่อนก็พูดงี้ไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้อาจจะยังนะ
น้องน้องต้องฟังพี่สิพี่เป็นเจ้าของช่องนะ
พี่โดนลุมนะพี่รู้ไหม
ไม่จริงไม่จริง น้องน้องมิมี่ต้องเชื่อพี่กับน้องซีลีนต้องเชื่อพี่สิ
ครั้งก่อนก็พูดงี้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่มีเลยไม่มีเลยพี่ไม่ไม่พูดอะไรอย่างนี้กับใครเลยแหละใช่ใช่ใช่
ผู้ชายขี้โกหกไปหมด พวกผู้ชาย
อุ้ยน้องมีนเอ้ยน้องอะไรวะเนี่ยน้องมีมี่
น้องมีนเรียกชื่อผิดพี่
น้อง น้องมีมี่อย่าเหมารวมสิ
น้องมีน
ไม่มีไม่มีมีนคนไหนเลยไม่มีน้องมีนคนไหนทางนั้นคนไหน
พี่ไปหลอกเขาทำไมครับ
พี่ไม่เคยหลอกคนไหนเลย
พี่หลอกหนูอยู่นะ
เขาบอกมาดูกับคนเอ้ยมาคุยกับคนดูแทนดีกว่า
มี่หนีไป
ไม่จริงไม่จริง
หนูไปแน่ทำไมพี่ทำกับหนูแบบนี้อ่ะ
ไม่ ไม่จริงนะน้องมีมี่ไม่ไม่เป็นเรื่อง
พี่ไม่สงสารหนูหรือไง
ไม่เป็นเรื่องจริงน้องมีมี่เนี่ยน้องมีนคนก่อนอันนี้พ่อมึง น้องมีนคนก่อนอันนี้มึงอะ นี่เวลาน้องเวลาน้องจะอ่านอ่ะน้องต้องอ่านแชทคนที่เป็น member นะเนี่ยพี่พานุเดชทองแทรกเนี่ย
ไม่เห็น
น้องเห็นคนที่ชื่อคิว
ไม่
น้องต้องอ่านแชทคน
ไม่
น้องมีนจริงเอ้ยมีน <laughs> น้องมีมี่จริงๆนะน้องมีมี่อย่าไปอ่านมากคนดูน่ะเขาโกหก
แล้วน้องมีนคือใครคะ
น้องมีนไม่มีจริงค่ะพี่เอา
พี่อธิบายให้หนูฟังได้ไหมว่ามีนคือใคร
ได้ได้ได้พี่เอามีมี่กับซีลีนมารวมกันกลายเป็นมีน
ไม่ใช่อ่ะพี่อย่ามาโกหกหนูเลยหนูใจเจ็บว่ะ
ใช่ พี่ cerebellum ไม่ค่อยดีค่ะ
ฮะ
ฮะ
cerebellum พี่ไม่ค่อยดีเป็นสมองส่วน cerebellum อะค่ะ
จำได้แล้วคนก่อนบอกที่จะขอหอมแก้มอ่ะ
ใครวะไหน แชท
จำมีนไม่ได้เหรอเวฟคนที่ชื่อมีนครับคนโกหกคือเจ้าของช่อง
ไหน
หมดแล้วภาพลับที่สร้างมา
ไอ้ที่บอกอยากหอมแก้มไหนวะที่หอมแก้ม
จำได้แล้วคนก่อนที่บอกจะขอหอมแก้มไม่เนียนเลยพี่ พี่เวฟ
ไม่อ๋อไอพี่บีเอ็กไม่มีจริงนะน้องอย่าไปอ่านแชทอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง
พี่เวฟ
ไม่มีค่ะพี่ไม่เคยอยากจะไปหอมแก้มใครเลยนะ
พี่เวฟ
ค่ะน้อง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 มิมี่
ไม่ต้องขอโทษ
น้องมิมี่พี่ไม่ได้ไปหาคนอื่นเลย
คนที่เราชื่อมีนจริงครับ
ไม่จริงเลยน้องมีน
น้องมีน
น้อง <laughs> น้องมิมี่ น้องมี <laughs> น้องมิมี่มันไม่ใช่เรื่องจริงน้องมิมี่กำลังทำให้พี่พูดชื่อผิดอยู่นะแชท
ที่เราจบกันแค่นี้แหละ
น้องมิมี่ไม่ใช่เรื่องจริงพี่มีแค่น้องมิมี่คนเดียวในดวงใจหัวใจสี่ห้องเนี้ย
โกหกหนูทำไม
พี่ไม่ได้โกหกน้องมีนนะ
พี่โกหกหนูอยู่มีนไหน
น้องมีมี่ น้องมี
พี่เลิกเรียกหนูเหอะถ้าจะซ้ำกับคนนั้นอะ
น้องมีมี่ไม่เป็นเรื่องจริงเลยนะ
เคยจำได้ว่าถ้านัดเจอกันจะหอมแก้มจริงไหมสาวบอกได้สิ น่ะเวฟคิดถึงน้องมีนแทนแล้ว หลุดบ่อยจัด
ไม่จริงนะน้องมีมี่
มีนคือใครอ่ะ
มีนคือซีลีนกับมีมี่รวมกันกลายเป็นมีน
บัดใจแล้วนะ
ว่าจริงๆเลยนะน้องน้องมีมี่
ไม่ใจเจ็บแหง
น้องมีมี่
แต่แต่แต่ไหม
ไม่เป็นเรื่องจริงนะ พี่ซีลีนเชื่อน้องเวฟไหมเอ้ยพี่ซีลีนเชื่อพี่เวฟไหม
ไม่จ้า
น้องมีมี่ไม่ต้องเนาะ
หนูบอกเลิกพี่ก็ได้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาดีกว่านะเราเราคุยกันดีๆดีกว่าเนาะ
ไม่อ่ะ
มาดีๆจริงๆเนาะมีมคนที่ในไอจีใส่บิกินี่เด็ดๆไม่ใช่นะพี่ไม่เคยดูผู้หญิงใส่อะไรอย่างนั้นเลย
เอาแต่เพ่
จริงๆเลยนะ พี่ไม่เคยเลยวันๆพี่เนี่ยเข้าวัดทำบุญสวดมนต์เช้าวันเย็นวันเลยแหละ
เดี๋ยวพี่เป็นพี่เดี๋ยวพี่เป็นเสียงในหัวให้
หมดแล้วการไว้ใจใช่
มันไม่จริง
เนี่ยน้องต้องอ่านแชทแบบเนี่ยแบบ member ของพี่เพราะคนอื่นอ่ะเขาจะมา
ไม่อ่านแล้ว หนูอ่านแล้วหนูใจเจ็บชิบเป่งเลย
น้องน้องมีนต้องเชื่อพี่สิ
น้องมีน พี่เวฟเลิกเถอะจริงๆหนูทนต่อไปแบบนี้ไม่ได้แม่งโคตร toxic อะ
แปลงร่างโอ้
เดี๋ยวสะบั้นคอขาดหรอก
อะไรนะ
น้องมีนรอบที่ร้าน
ไม่จริงน้องมีมี่น้องมีมี่เลิกพูดชื่อน้องมีนก่อนไม่งั้นมันจะป้ายใส่หัวซีเรเบลัมพี่
พี่นั่นแหละเรียกแต่มีน
ไม่ ไม่ใช่เลยน้องมีมี่ เออน้องมีมี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะ น้องมีมี่เพิ่งเล่นวันที่สองถูกไหมวันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ secret มากเลยว่ะ secret มากเลยที่เรามาเจอกันอะ
หลายคนแล้วดิ
ไม่จริงไม่ไม่ไม่เคยอาถามแชทได้ไม่มีเลยไม่ไม่มีหลากหลายคน
พี่เข็ดกี่คน
คนน้องมีนคนแรกคนเดียว
น้องมีนคนแรกคน
น้องมีมี่น้องพูดผิดน้องมีมี่
น้องมีนคนแรกคนเดียว
น้องมีมี่ค่ะ น้องมีมี่คนเดียวเลย
ใครเอ่ยน้องมีน
น้องมีมี่คนเดียวเสมอ
พี่จะเอาแต่อีแมนก็
ไม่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 น้องมิมี่คนเดียวเลยค่ะเป็น <laughs> น้องมิมี่เป็น secret คนเดียวเลย
เอเลนก็ไม่ช่วยแล้ว
เอเลนทิ้ง
ที่เขาพูดแบบนี้หลายรอบแล้ว มีให้เห็นตลอด
เผื่อแชท ไม่จริงเลยน้องน้องมิมี่ต้องหยุดอ่านแชทนะ
พี่เป็นคนบอกให้หนูอ่านด้วยซ้ำ
อุ้ยพี่ว่าต้องหยุดอ่านแล้วมาคุยกับพี่อย่างจริงเปิดใจเลยแหละตอนเนี้ย
หนูไม่น่าเห็นเลยว่ะ
จริงๆน้องมิมี่
น้องมีนหลายใจ
น้องมีมี่ไม่มีแล้วน้องมีนจริงๆไม่มีน้องมีน
แล้วคนก่อนหน้านี้นมใหญ่ไหม
ไม่มีไม่มีพี่คุยแต่กับผู้ชาย
หลายใจมาก
ไม่จริงเลยนะ
มีนหมดใจ
ไม่จริงน้องมีเออน้องมีมี่
ไอ้อย่างชื่อมีนหมดใจ
ไม่มีไม่มีน้องมีนอะไรทั้งนั้นแหละ
คุยแต่กับผู้ชาย
ใหญ่ครับสุดๆ
น้องมีมี่อย่าไปอ่านอะไรอย่างนั้นสิ
ภาพยังติดในหัวตอนสาวเปิดไอจีให้ดูเวฟเลียจอ พี่เวฟ
น้องมีมี่เชื่อ
เบิ่มเบิ่ม
น้องมีมี่เชื่อ
ห้าร้อยซีซี
น้องมีมี่ฟังพี่ก่อนน้องมีมี่เชื่อเหรอ
หนูไม่ฟังแล้วหนูไม่อยากฟังเหตุผลอะไรของพี่แล้วอะอะไรอะไรก็น้องมีน
น้องมีมี่ การที่เราไปฟังคนนอกอ่ะมันทำให้ครอบครัวเราแตกแยกได้นะ
พี่เป็นแบบนี้ตลอดเลยใช่ปะ
ไม่ใช่ค่ะ
รับหลังหนูพี่เป็นอย่างนี้ตลอดใช่ไหมผู้ชายตรงไหนกะจะถ่ายคลิปอยู่แล้ว
ไม่ไม่ใช่นะคะน้องมีมี่
คือที่ผ่านมาคุยแต่กับผู้ชายใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ตลอดสามปีที่พี่ทำมานะ
สามเดือน
อ๋อ
<laughs>
ไม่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 
พี่
พี่อย่าอย่าพูดให้มันแย่กว่าเดิมเลยมะ
ไม่ใช่คือจริงๆแล้วพี่ชอบผู้ชายและการที่คุยกับผู้หญิงมันเป็นคอนเทนต์
แล้วคุยกับหนูก็เป็นคอนเทนต์ใช่ปะ
คุยกับหนูอะคือเป็นเรื่องจริง
ไม่อะพี่บอกว่าพี่คุยกับผู้หญิงแล้วเป็นคอนเทนต์อะ
ไม่ใช่ค่ะมันมัน
พี่หนูเจ็บใจชิบเป่งอะ
น้องไม่ใช่เรื่องจริงน้องมีนต้องอย่าไปอ่านแชทนะ
น้องเมน
น้อง
อุ๊ยก็บอก
พวกมึงหยุดเอาน้องมีนมาใส่หัวกูทีดิกูพูดไม่หยุดเลยเนี่ยเฮ้ยแชท น้องมีมี่ พี่ซีลีนแล้วพี่ซีลีนก็มานั่งตรงนี้ยาวเลยเนาะพี่พี่ซีลีน
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ซีลีนชอบใช่ไหมมันสนุกใช่ไหมพี่ซีลีน
ไม่ค่ะอยากเห็นคนแก้ตัว
มันไม่ใช่การแก้ตัวนะพี่ซีลีน
ดูหน้าสิ
มันเป็นแต่เรื่องจริง
มันบ่งบอก
น้องกิฟไหนอะ
น้องกิฟก็เด็ดเหรอเอาดีโอ้
น้องมิมี่น้องมิมี่ต้องฟังพี่สิน้องมิมี่ต้องไม่ฟังมือที่สาม
ไม่น่าใช่มือที่สามมีหลายเลยนะ
น้องมิมี่ต้องฟังพี่กับน้องสองคนเท่านั้น
หนูรับไม่ได้อ่ะพี่มันเกินไปบางทีหนูไม่อยากอยู่กับความสัมพันธ์ที่มัน toxic ขนาดเนี้ยหนูไม่อยากเป็นรองของใครอ่ะ
น้องมิมี่เป็นที่หนึ่งของพี่เลย
แล้วน้องกระปุกคือใครอ่ะ
นะครับผม ใครวะน้องกระปุก ใครน้องกระปุก ฮะ
น้องเจนนี่
น้องเจนนี่ไหนไม่มี
วัดเจนนี่
ไม่มีน้องเจนนี่เลยค่ะน้องมิมี่
ไผมันเป็นไผ
ไม่มีน้องเจนนี่เลย
เจนนี่ก็เด็ดนะครับ
ไอ้แชทมึงหยุดดิมันมีใครไม่มีเลยแชทมึงหยุดก่อนมึงคุยกันดีๆก่อนดิ
น้องแบม
แบบไหนวะ
น้องกระปุกสวยด้วย
กระปุกมึงอะไม่มีกระปุก พี่ไม่เราพี่ไม่ได้คุยกับคนชื่อกระปุกเลยค่ะน้องมิมิ
อย่างนี้แสดงว่าจำชื่อได้ทุกคนเลยที่คุย
ไม่จริงนะพี่ไม่เคย
ไม่งั้นพี่ก็จะแทรกออกมาไม่ได้ ว่าไม่เคยมีคนชื่อนี้
ไม่
แสดงว่าพี่คุยหลายคนจนพี่จำได้
ไม่
พี่ได้ไปห้องคนชื่อเจนยังครับ เจนนี่รังสิตไงเวฟครีมเด็ดสุดๆมีน้องกระป๋องกระปุก
พวกมึงอะเนี่ย
น้องกิฟซี่น้องจิมมี่
ฉัน
อ่ะ
มึงเหรอ
น้องแพร น้องแพรวา
มึงโผล่แพรวาเข้ามา มึงมาขนาดนี้มึงเอามาทั้งตระกูลเถอะ
กระปุก เอล เอส เลย
ปัญญาอ่อนและไม่มี
น้องออย
ไม่มี พี่แบงค์พี่แบงค์ช่วยกูหน่อยพี่แบงค์
น้องหง
ไม่มีเลยน้องน้องน้องมีมี่ต้องเชื่อพี่ดิ
อย่าบอกนะว่าเจ๊หงอ่ะ
น้องเนทน้องเสิร์ฟ
ไม่มีสักคน
มิมี่เลิกยุ่งเถอะครับผมจริงใจสุดแล้ว
น้องเชื่อคนดูพี่เหรอคนดูพี่ร้ายกว่าพี่นะ
น้องฝนน้องใบตอง
ไม่มีเลยสักคน
น้องออยลอยจุ
ที่พูดมาเนี่ยไม่มี <laughs> ที่พูดมาเนี่ยไม่มีเลยสักคนเอาจริงๆมันแกล้งทางนั้นเลยค่ะน้องมีมี่
พี่อย่าทำตัวละมีนนะ
มีนก็ไม่มีค่ะ
แต่พี่พูดชื่อนางบ่อยมากเลยนะ
เพราะเป็น
พี่ว่าหนูต้องรู้สึกยังไงอะ
เพราะเป็นมิมี่กับซีลีนรวมกัน
ไม่ใช่มันมันไม่ควรปะถ้าผิดมันควรผิดรอบเดียวด้วยซ้ำพี่จำชื่อฝังใจขนาดนั้นเลยเหรอแล้วฟ้าคือใครเบิ่มเบิ่มเนี่ย น้องแพรวาคือใคร น้องโมอะเด็ดมาก ข้าวฟ่าง
ไม่มีเลยค่ะไม่มีจริงๆน้องมิมี่น้องน้องน้องไปไม่เชื่อคนดูมันจริงๆนะอันนี้คือเรื่องจริงจากพี่นะพี่เปลี่ยนชุดให้น้องดูเป็นสไปเดอร์แมนขนาดนั้นนะน้องไม่เชื่อพี่หรอน้องไม่เชื่อใครก็ไม่รู้อ่ะพี่แบงค์บอกว่าพี่เวฟพี่ช่วยพี่เต็มที่แล้วพูดชื่อมาทั้งครอบครัวเลย
หนูจะเอายังไงกับพี่ดีเนี่ย
เราต้องหยุดฟังมือที่สามแล้วก็มาคุยกันด้วยการเปิดใจ
ไม่เปิด
เปิดใจ
ไม่
จริงๆเนาะ
ไม่
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าเนาะน้องมิมี่ใช่น้องมิมี่เปลี่ยน topic ดีกว่าเนาะเป็น topic ค่ะใช่ เพื่อจะอารมณ์ดีขึ้นมานิดนึงค่ะน้องมิมี่เนาะ น้องมิมี่ต้องหยุดอ่านแชทแล้วค่ะพอแล้วเนาะพอแล้วพอแล้วหยุดอ่านแชทแล้วค่ะน้องมิมี่ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ หยุดอ่านแชทแล้วเนาะอ่ะแล้วปกติน้องดูอนิเมะอะไรบ้างคะ
ไม่ดู
อย่างไททันนี่น้องชอบ
ไม่ดู
รีวาย
ไม่ดู
มิคาสะอย่างงี้
ไม่
น้องดูวันพีซไหม
หนูไม่ดู
หมัดปืนยางยืดดูไหม
ไม่ดู
แล้วน้องน้องชอบกินอะไรคะเมื่อเย็นน้องกินอะไรไป
ไม่กิน
แล้วยังเรียนกฎหมายอย่างเงี้ยยากไหม
เดี๋ยวออกละ
ออกแอปเนี้ยเหรอ แชทมึงง้อน้องเองเลยนะ น้องจะไปแล้วนะมึงง้อน้องเองเลยนะกูไม่รู้นะ อย่างนนทบุรีเนี่ยต้องไปเที่ยวอะไร
ไม่ต้องไป
พี่ไม่น่ารักแล้วหรอ
ไม่น่ารักแล้ว
น้องจะไปแล้วนะแชทพวกมึงทำนะ น้องจะไปแล้วนะแชทพวกมึงทำนะเฮ้ยสาธุพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระสงฆ์พระสงฆ์พระคริสต์เออ
พี่ทำหนูใจเจ็บอ่ะ
พี่ขอโทษนะ
พี่ทำได้แค่ขอโทษนั่นแหละ นอกจากคำขอโทษพี่ทำอะไรได้มั่ง
พี่เต้นให้น้องดูได้ค่ะ
ไหน
ยิ้มแล้วถูกไหม
อืม
แพ้เอวจริงนะดูทรงละ <laughs> ชอบจัดเลยเอวเนี่ย วันนี้วัน April Fool Day ครับมันเป็นการแกล้งกันเนี่ยอ่านดีแชทเนี้ยเห็นปะ
งั้นพี่ก็โกหกว่ารักหนูด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ ที่บอกว่ารักน้องมิมี่เป็นเรื่องจริงเลย
เต้นเหมือนที่เต้นให้น้องฝนดูเลยครับ
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้ว
ฝนคือใคร
ไม่มีเลยค่ะไม่มีค่ะ
ฝนคือใคร
ไม่มี
หนูถามว่าฝนคือใครพี่เวฟ
สาวที่เพิ่งคุยไปเมื่อกี้
เห็นปะ ทำไมต้องโกหกกันตั้งแต่คำแรกด้วยอ่ะถ้าไม่ถามจี้ก็จะไม่ตอบใช่ไหม
ขอโทษค่ะ
ขอโทษไม่ได้ช่วยอะไรนะพี่เลิกที่จะโกหกแต่แรกแล้วอะ
<laughs> แพ้เอวแพ้เอวจริงอันนี้แพ้เอวเนี่ยไม่คอนเทนต์ แพ้เอวเนี่ยไม่คอนเทนต์
เดี๋ยวได้เคล็ดทั้งคืนอะ
เออแต่พี่ปวดหลังจริงนะไอไอตอนที่
ไม่แปลก
เต้นเมื่อกี้ มันรู้สึกมันใช้เอวเอวเยอะไปหน่อยเนาะเนี่ย
หนูโกรธพี่อยู่นะเนี่ย
อุ้ยพี่ขอโทษนะ เดี๋ยวนะแล้วเรายังไม่อาบน้ำใช่ไหม เพราะว่าเรายังใส่ชุดนักศึกษาอยู่เลยนะ อ๋อเดี๋ยวดีน้องน้องน้องมิมี่วันนี้วัน
คือ
วันนี้วันอังคารนะน้องมิมี่เรียนพุธกับศุกร์ไง
สุกค่ะ
แล้วเราใส่ไปไหนมาล่ะ
ใส่ไปสอบวันนี้ค่ะวันนี้หนูสอบแพ่ง
อ๋อมีสอบใช่ไหม
พี่แบบน้องเข้าฟ่างน่ารักไหมคะ
เขาฟัง มึงอะ ไม่มีค่ะน้องมีมีพี่มีน้องพี่เรียนกฎหมายมาตอนเนี้ยสอบอยู่เหมือนกันแต่ว่าเขา
น้องชื่ออะไรอ่ะน้องพี่ชื่ออะไรคะ
น้อง น้องสาวพี่น้องสาวพี่ค่ะ
น้องมีน แท้ไหมคะ
น้องสาวแท้
น้องชื่อมีนปะ
ไม่ใช่
แล้วบอกน้องเจนนี่โนหนึ่ง มีครับข้าวฟ่างน่ารักใส่แว่นเหมือนมิมี่เลย
น้องเชื่อเหรอ
เชื่อสิ หนึ่งสองสาม เป็นอะไร
ปวดหลังอ่ะต้องให้คนนวดให้นะเนี่ยคนดูดูอะไรกันเนี่ย
ทุกคนดูอะไรกันคะ
เออทุกคนดูอะไรกันน้องน้องมิมี่จะไปอาบน้ำเมื่อไหร่
พี่ให้หนูไปยังอ่ะเบื่อหนูยัง
ไม่น้องมิมี่ไปได้นะน้องมิมี่เกรงใจพี่หรือเปล่าเนี่ย
พี่อยากไปไหมอ่ะ
ไม่พี่ไม่อยากไปแต่ว่าอันเนี้ย
ทำไมพี่ไม่อยากไปอ่ะ
พี่อยากคุยกับน้องมิมี่เป็นคนสุดท้ายของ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 ปีนี้เลย
ทุกคนจำนะ
ใช่
ทำไมพี่ต้องทำตัวเลิกลักด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้เลิกรักค่ะไม่ได้เลิกรักเลย
แล้วคนดูไม่ลดเลย
ใช่ ก็บอกแล้วก็บอกแล้วว่าไม่ลดหรอกถ้าน้องจะไปอาบน้ำน้องก็ไปได้นะไม่ต้องเกรงใจพี่นะเพราะว่านี่ก็โอ้พี่ก็เกรงใจน้องมากกว่าเนี่ยคุยกันนานแล้ว
อืมโกหกรอบที่ร้าน
กัดปากทำไมล่ะ
หนูคันปากอ่ะ
อ๋อขอโทษนะขอโทษ อืม ไม่ถ้าจะไปก็ไปได้พี่
ไปเถอะ
ไปเถอะไล่กันเหรอ
หนูน้อยใจพี่พี่มีสาวหลายคนแล้วพี่จะเอาหนูไว้ทำไมวะ
ไม่จริงนะ
จริงหนูดูก็รู้แล้ว
feel เหมือนไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนง้อแฟนอยู่อะพี่เวฟอ๋อหมายถึงพวกมึงดูกูเป็นเพื่อนแล้วกูง้อแฟนอยู่เหรอแชทอย่างนั้นเหรอ
ลุงแบดบอยอะ
อืม น้องมิมี่นี่ทำไมไม่เป็นไม่ไปเป็นพวก influ ล่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ว่าเราไปได้ไกลเลยนะ
เดี๋ยวหนูแย่งงานพี่อ่ะ
ก็ก็ถูกแต่ว่าพี่แต่แต่ก็ถูกแต่ว่าพี่พี่พี่ถือว่าพี่
<chuckles>
secret แล้วล่ะค่ะน้องมี่มาอยู่ในช่องพี่เนี่ย
โอ้ยพี่จะเอาหนูลงไหมทำให้มันสวยกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ทำให้มันสวยกว่านี้เหรอโอ้โหชิบหายละกู สวยกว่านี้ก็
หนูมอมแมมอ่ะ
ไม่แมมแมมเลยนะคะน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย
เมื่อไหร่พี่จะคุยกับฟ้าใส
ไม่มีค่ะน้องฟ้าใสใครไม่รู้
ทำไมทำหน้าสิ้นหวังขนาดนั้นน่ะ
เป็นหน้าอ้อน
อ๋อ <chuckles> หนูมองว่าสิ้นหวัง
หน้าอ้อนค่ะน้องมิมี่แล้วรับบทดุแล้วเหรอคะเนี่ย
ไม่ดูแล้วค่ะ
ไม่ดุแล้วเหรอปกตินอนกันกี่โมง
หนูอาบน้ำก็สองชั่วโมงแล้ว
แล้วปกตินอนกันกี่โมงอะ
ไม่รู้ว่าเที่ยงคืนกว่าสองตีสองตีหนึ่ง
มิมี่ไลฟ์ TikTok ต่อได้ไหมพี่ลงไปเถอะ
อุ้ยหนูไลฟ์ TikTok สองทุ่มทุกวันนะ
จริงเหรอ
ใช่สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม
แล้วทำไมวันนี้ นั่นมันเวลาเดียวกับพี่นะ
จริงเหรอวันนี้หนูขอเขาลงหนูบอกว่าหนูเหนื่อยขอลงเงินสามทุ่มได้ไหมหนูก็ส่ง
อ๋อแล้วน้องก็เลยมาเล่นโอมิอะนะ
ใช่แล้วก็ปัดไปสองรอบแล้วเจอพี่อยู่ยาวเลย
นี่คือพรหมลิขิตนะคะน้องรู้ไหม
มัน ก็ได้ค่ะ
ใช่อันนี้คือพรหมลิขิตนะคะน้องน้องมิมี่
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะการที่น้องไลฟ์แล้วก็ลงแล้วก็มาเจอพี่ก่อนที่พี่จะลงอ่ะพี่จะบอกให้ว่าปกติพี่จะไลฟ์ทุกวันเหมือนกัน
อือฮึ
แล้วพี่ก็จะไลฟ์สองทุ่มถึงสี่ทุ่มเหมือนกันเลยน้องมิมี่
จริงเหรอคะ
ใช่อันนี้สาระนะแล้ว
หนู
แล้วเราก็มาเจอกันตอนที่ พี่กำลังจะลงแล้วแต่พี่ก็ไม่ลงมันเป็นพรหมลิขิตนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
แล้วน้องไลฟ์ทุกวันอันนี้จริงปะ
จริงอะค่ะสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม
โอ้ยเราขยันจังล่ะแล้วแล้วทีเนี้ยคนดูช่องพี่เนี่ยมันก็หายหัวหมดสิคะ
โอ้ขอโทษนะคะ
นี่ก็ชวนเขามาไลฟ์ TikTok ด้วยกัน
อุ้ยเป็นความคิดที่ดีนะ
อุ้ยได้ยินได้วยเหรอ
เป็นความคิดที่ดีเลยแหละพี่ว่าได้เลยนะคอนเทนต์ตึงปังๆเลยเนี่ยแอดวิปัด underscore
วิภาไหม
เอาวิภาวิภาเนาะวิภาวิภา
หนูชื่อวิ
underscore แล้วทำไมมีตัวดีล่ะวิภาน่ะ
หนูชื่อวิภาดาค่ะ
อ๋อวิภาดาอืม
แต่ว่าไม่อยากใส่เอเดี๋ยวซ้
อ๋อทะเลสีดำเลยล่ะเนี่ย แหมเปย์เท่าไหร่ถึงจะได้จับแขนคะเนี่ย
ำโอ้ยแขนหนูนุ่มมากอะเหลวเลยอะ
จริงเหรอ จริงเหรอไลฟ์ทุกวันเหรอคะ
ก็อาบน้ำวันสองใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะรอดูนะเดี๋ยวพี่เติมเหรียญรอเลยค่ะ
<laughs> แล้วเราไลฟ์เวลาเดียวกันอะนะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์พี่นั่งดูน้องดีกว่า
ไม่เอา
เลิศเลยนะทุกคนคิดว่าไงเดี๋ยวกูไลฟ์แล้วก็ นั่งดูน้องเดี๋ยวเราก็มา reaction กัน
อาจจะยังอะ
แล้วหยุดบ่อยไหม
ค่ะ
หยุดบ่อยไหม
หยุดไลฟ์หรือว่า
พักไลฟ์นั่นแหละ
อืม ช่วงนี้บ่อยค่ะเพราะว่าหนูเลิกงานก็สามทุ่มแล้วก็ไหนจะเรียนเช้าอีกหนูก็เลยไลฟ์สองทุ่มสามทุ่มแล้วก็สองทุ่มสี่ทุ่มแล้วก็บางวันก็ไม่ได้ไลฟ์
เอ้ยแล้วเราขยันจังล่ะ
ใช่หนูหนูถึงบอกพี่ว่าหนูอะชอบหาตังค์ <chuckles>
เออ
หนูใช้เงินเก่งหนูก็หาเก่ง
เก่งมากเลยเก่งมากเลยจริงๆนะ
ไม่น่าเชื่อเลยพี่อะ
เฮ้ยอันนี้จริงๆสาระมากเลยถือว่าขยันมากเลยอะทำงานพาร์ทไทม์แล้วยังมาไลฟ์ TikTok อีกอะ
ใช่หนูขายของออนไลน์ด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่หนูขายเสื้อผ้าเสื้อผ้าตัวเองเนี่ยแหละหนูชอบซื้อมาแล้วก็ขาย
ใน ไอ จี อะนะ
ปล่อยเรื่อยๆแล้วก็ตามกลุ่มเฟซเสื้อผ้าค่ะ
ในสตอง story เหรอหรืออะไร
เอ่อมันจะมีกลุ่มขายเสื้อผ้าในเฟซด้วย
อ๋อพี่เหมาหมดเลยค่ะแต่ว่าไม่ต้องซักมานะ
ทำไมอะ
พี่อยากได้แบบไม่ต้องซัก
<laughs> น่ากลัว
<laughs> พี่จะเอามาใส่ถ่ายคอนเทนต์อย่างนี้ไง
อ๋อโอเคค่ะ
เออ เออ <laughs> ว้าวเราไปได้ไกลนะคะจะบอกให้น้องเคยไปออกช่องไหนยัง
ยังค่ะ
ดีมากนะดีมาก
อยากดมกลิ่นก็บอกไปตรงๆ
อย่าไปอ่านแชทเยอะไม่ดีหรอก อย่าไปอ่านแชทเยอะอย่าไปอ่านแชทเยอะ อ่ะหลังจากเล่นวันนี้ก็ลบแอปทิ้งไปได้เลยเพราะว่าเจอพี่แล้ว
<laughs> อ๋อเราจะไม่เจอกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนถ่ายอย่างเดียวเลยพี่หมายถึงว่าน้องอย่าไปเจอช่องอื่นเลยพอละมาดังที่ช่องพี่ช่องเดียวพอ
ทำไมอ่ะ
พี่ห่วงค่ะ
ห่วงงี้ทุกคนปะเนี่ย
ไม่จริงพี่ห่วงน้องมิมี่คนเดียวเลยเป็นเรื่องจริง อันนี้ถามแชทได้
จริงไหมคะ
อ่ะรอดูได้เลย
ไม่จริง
มาไวขนาดนั้นเหรอยังน้องมิมี่ มัน delay อยู่นิดนึง
อ๋อ
อ๋อพี่พี่ขอเดมไอไอ TikTok ทิ้งไว้เฉยๆนะไม่มีอะไรนะ
ได้ค่ะ
พี่จะคอยดูนะคะเดี๋ยวคอยส่องนะ TikTok TikTok
ใช่หนูชอบอ้อนพี่พี่ยุทธหนู
จิกใช่ไหม
ใช่พี่ยุทธหนูเป็นทหาร
นั่นไง นั่นไงล่ะว่าแล้วเชียร์ถึงมาอ้อนพี่เนี่ยฮะ
มาได้นะ
หมดใจหนาหรอ
จริงผมก็ว่าพี่เวฟห่วงห้ามออกช่องอื่นนะทำไมอ่ะ
ห่วงไงคะน้องต้องออกช่องพี่คนเดียวนะ
ได้งั้นหนูอยู่กับพี่นะ
ได้เลยค่ะน้องมิมี่พี่จะถีบน้องมิมี่ขึ้นไปเองค่ะ
ถีบเลยเหรอคะ
ดัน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 แต่น้องบอกว่าน้องไม่อยากมีคนติดตามเยอะนี่ใช่ปะ
<chuckles> ใช่หนูอายอ่ะ
แต่เราก็ไลค์นะ
ใช่แต่หนูเขิน
หรอหุ้ยแต่พี่ว่าก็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 ไปได้ไปได้นะเพราะคุยอยู่นี่ก็ยาวๆเลยนะสร้างคอนเทนต์เก่งด้วย
พี่นั่นแหละหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าวหนูก็
น้องมีนมาจากไหน
อะไรนะ
น้องมีนมาจากไหน
หนูก็เล่นกับพี่อยู่นี่ไง
น้องมีนคือใครคะหนูถาม
น้องมีนไม่มีค่ะ
หนูเจ็บแทบตายพี่ไม่
ไม่จริงนะ อยู่ช่องนี้ถาวรไปเลยเห็นไหมดีไหม
เดี๋ยวทุกคนเบื่อหนูอ่ะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อมีเที่ยงคืนแน่วันนี้แล้วพวกมึงไม่นอนกันเลยทำกันเนี่ยพรุ่งนี้ไม่ทำงานกันหรือไงฮะพรุ่งนี้วันวันอะไรพรุ่งนี้วันวันพุธนะพรุ่งนี้ไม่ทำงานไม่เรียนกันหรือไงเนี่ยโอ้ยไปแล้วคนดูเริ่มหดหายแล้วเพราะว่ามันเที่ยงคืนครึ่งแล้วไงเออ
ห้าทุ่มครึ่งค่ะ
เออเออพูดผิดพูดผิดห้าทุ่มครึ่งไม่แล้วน้องไม่ไปอาบน้ำหรอเตรียมตัวนอนอ่ะ
ก็เนี่ยหนูจะไปแล้วเนี่ยพี่
อ่าจะไปแล้วใช่ไหมไปได้ค่ะไปได้เลยนะ
อืมไปแน่ไม่ต้องไล่หนูหรอก
ไม่ไม่ได้ไล่ค่ะน้องมิมี่
พี่ไล่หนูอยู่นะเนี่ย
น้องมิมี่พี่ไม่ได้ไล่น้อง
เต้นให้ดูก่อนรอบหนึ่งเดี๋ยวไปเลย ว่าพี่สอนหนูเต้นท่านั้นบ้างดิ
ท่าไหน
ท่าที่พี่เต้นอะไหนเดี๋ยวมาทำยัง ย่อลงเหรอ
มันต้องมันต้องมันต้องย่อนิดหนึ่งค่ะมันต้องย่อนิดหนึ่งแล้วน้องก็เออ ใช้คำว่า มันก็คือการแอนไปข้างหน้าค่ะแต่ไปแค่เอวอะค่ะ
อืม
อย่างนี้
ค่ะ
จะเห็นว่าตัวของพี่อะมันจะตรงเห็นปะ แล้วน้องก็ไปแค่เอวพอ
อืม
อ่าแล้วแล้วแล้วก็เพิ่มความเร็วค่ะ
ข้างหลังจะมีคน
โอ โอเคค่ะโอเคโอเคปวดไหมคะปวดไหม
ปวดปวดค่ะปวดปวด
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะหนู
อืม
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
น้องมิมี่
ค่ะ
น้องมิมี่จะไปหรือยังล่ะคะ
จะไปแล้วค่ะ
ฝันดีล่วงหน้านะคะน้องมิมี่
ฝันดีนะคะ
ค่ะไหนน้องมิมี่อ้อนพี่สิ
ฝันดีนะคะพี่เวฟจุ๊บอ่ะ
อ๋อนี่คือเล่นกับคนในยุทธอย่างงี้ใช่ไหม
ได้
จุ๊บมั่วไหนสิใหม่สิ
จุ๊บอ่ะ
เดี๋ยวน้องมิมี่นอนดึกเนาะพรุ่งนี้ไปเรียนไหมคะ
ไปค่ะไปหนูตื่นตีสี่เลยนะ
อ๋อต้องเดินทางไป
ใช่สองชั่วโมงเลย
โอ้นั่งรถไปถูกไหม
อืมพรุ่งนี้ไปมอยังไม่มีค่าขนมเลย
ที่เราเข้าไป จาก สาวที่เธอ
เดือดร้อนเดือดร้อนกูละ
ร้อน ร้อนเล่น
ตังในกระเป๋าสั่นเลยเจออย่างเงี้ยไปอะโอเคน้องมิมี่ขอบคุณนะคะที่มาคุยกันน่าจะเดี๋ยวพี่ไปดู footage ก่อนพี่เคยคุยกับคนสูงสุดอะสองชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนาที
ทำไมคุยกับเขานานจังเลยอ่ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องให้คุยไปเรื่อยเลยอะค่ะแต่ของน้องพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะสามชั่วโมงหรือเปล่า
อืม อืมพี่ไปคุยกับเขาเถอะ
น้องมิมี่ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะพี่
พี่พูดไปแล้วอ่ะหนูต้องรู้สึกยังไงพี่ทำอย่างนี้หนูนอนไม่หลับแล้วนะเนี่ย มิไม่ใจเจ็บหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยน้องมิมี่พี่พูดหยอกหยอกเนาะมันเป็นงานของพี่อะ
มิไม่ใจเจ็บ
น้องมิมี่
เจ็บ
น้องมิมี่คือ number one ในช่องพี่เวฟนะแล้วนะตอนเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวน้องเชื่อไหมว่าคนดูเนี่ยร้อยกว่าคนเนี่ยพรุ่งเนี้ยไม่เหลือช่องพี่สักคน
ทำไมคะ
มันจะไปดูน้องหมดไง
<laughs> พี่อยากขึ้นเสียงใส่หนูได้ไหม
อุ้ยขอโทษนะ ขอโทษนะ พี่เอฟ stream เกินเวลาแล้วนะเออกูรู้ตัวโอเคโอเค
อ้าวเกินเวลาแล้วเหรอ
ก็พี่ stream สองทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะ
เอามาบอกกันแม่
ไม่เป็นไรพี่อยากคุยกับน้องมิมี่
หนูหนูเกรงใจพี่ไง
อุ้ยพี่เกรงใจน้องมากกว่าตอนเนี้ยเพราะว่าน้องจะต้องไปเรียนไงแต่พี่ไม่เป็นไรอ่ะพี่ส่งน้องนะคะเนี่ยเดี๋ยวยาวเนาะอ่ะ ไอ จี ตามนี้นะครับทุกคนส่วนคลิปนี้ตัดลงได้เนาะพี่ถามเผื่อไว้ก่อน ไอจีเปิดวาร์ป
ได้ค่ะแต่สวยๆนะ
สวยทุกช็อตอยู่แล้วค่ะ โอเคน้องมิมี่ขอบคุณมากนะคะที่ เดี๋ยวพี่เดมไปนะหลังไมค์
ได้ค่ะ
ค่ะไอ จี ใช่ไหมไม่ไม่ไม่แชท TikTok เนาะแชท ไอ จี นะ
ไอจีค่ะไอจี
ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณครับฝันดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะคะพี่เวฟ
จุ๊บกล้องสิ
จุ๊บ
ก็แค่นี้แหละไม่อยากด้วย